เอาสบายดีคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับพานเติงคนโกสุริโยบ้านทามีตั้งแต่โกไปหนาผู้สาวสิสอนก็บ่บ่มีมื้อนี้ได้มีโอกาสมายามบ้านเกิดพี่น้องมื้อนี้ก็เฮากระดาษพวกโจรโจรป่าไว้นะจักไผก็เฮิงบ่ได้พ้อเพิ่นจะขึ้นฮอดเพิ่นหลายคนได้มามื้อนี้จักไผแน่เนาะเห็นบุรีพังๆว่ะจักสิจื้อหรือบ่ข้อยก็ปู้จักไผเด้เนาะบ่จักจื้อบ่ได้เลยข้อยก็ได้ อ้าวกับพันเวิร์นก็มาร่วมงานไหมเนาะ
เออ อ่าสบายดีสบายดี้
โอ พันเวิร์น Channel บ่เลย
เออโอ้กำลังพบกันเหิงเติบได้ฮะบ่ทบ
เฮิงเนาะเป็นเดือนเนาะ
โอ้บัวเดือนนะ
ยังพันเวิร์น Channel บ่เลยเวิร์นสายป่า
เออเพิ่นเพิ่นใส่ปลาเพิ่นใส่ปลา
เออโมเมนต์ Channel เนาะ
อ่า
<laughs> ยันว่าเอ้าพี่น้องเอากันมีโอกาสเฮิงฮักก็เจอกันเนาะ สามสี่เดือนเหมือนแต่ว่า
โอ้ เออสามสี่เดือนพุ่น้แล้ว
โอ มันนี่ก็คือบ่โทรพาประหลาดมาเนาะ
ฮะ
เราสิมาบ่เนาะโอ้จะคือจือหรือบ่จือ
ถามเรื่องแก้วยังบ่
ไพ่หน่อคือจือ <laughs> บ่
หาลอกมันนี่
ไพ่หน่อเนาะ <laughs> โอ้สวัสดีที่จากบาทเออ
อืม
เฮิงบ่พอกันโอ้อ๋อตัวเป็นได้แขนยังเดือจากเล่มแขวขอถามหน่อย
บอกเลย
หกเล่ม เป็นได้ยามหนาวๆมีแผนการจะเอาบ่จะเอาเพิ่มบ่ผู้ชายผู้สาวบ่เอาเนาะ
มา
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นก็มาร่วมงานมันเลยขึ้นฮอดคอยอยู่ติเฮิงบ่ได้มาเนี่ย
อืม
โอ้
อ่า
ไผเสียนี่คือ
ทับแท่งที่อย่าลงลม
นี่คือพันศูนย์เนาะ
อืม
ศูนย์
โอ้
โอ้
สบายดีสบายดี
เอาพี่น้องวันนี้มากับพันศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์
สบายดี
คันใดหมูปลาศูนย์จุดหนึ่งเนอะสิเพิ่มให้ดอกอ้าวพี่น้องมันก็ลงน้องปลามันเลยก็ได้
มากินปลาน้องพัดเจิงเด้อพี่น้องเด้อ
เออ มื้อนี้พักผ่อนมื้อนี้เดี๋ยวจังมื้อสิเข้าป่าเก่าอ่ะ
ว่ามืออื่นนี่แหละ
มื้อน
เออ
โอ
เดินทางแล้วมืออื่นนี่
้พระประหลาดได้ไปว่าพระประหลาดเนาะ
อัดประหลาดนี่
ตอบมาท่านได้
ตอบบ่ได้เนาะ
มีงานงานเช้าเอาบ่ได้หั่น
ตอนนี้ยากยาก
เอองานดองเนาะเบิ่งก่อนเนาะ
ตอบมาได้
โอ้ใช้พัดเฮ็ดบดบาทเพิ่นทางไหนพัดเฮ็ดบด
ไอ้บทผู้บันน้องสะพัก
มันเอาสะพังโอ้เพิ่นก็ไปตลอดเนาะ
โอ้ตลอดแล้วเพิ่นอันนี้เบอร์โทรหาเพิ่นแต่เช้ามานี่ลุก้ขึ้นนอนเบอร์โทรหาเพิ่น
โอ พันสวนก็ว่างพันการสิเอาลูกเอาเมียหรอบ่
อืมเออว่าชุนว่าฉันอยู่ว่างอยู่ดอกว่างแม่นแต่เฮิงแล้วตัวนี้แต่มันบ่ทันละเข้าข่าย
โอ้ นี่
นะ
เจ้ากล้าพนันบ่ใส่หม้องบ่ให้ขาดคอยซื้อให้อีก
รับไม่ได้หรอก
ฮะ
รับไม่ได้
ยังตอนอยู่ในหัวเหือดึงแปลกๆแปลกๆมันขาดมาคอยถามว่าเจ้าดึงบ้องบ่บ่เจ้าคือตัวคอยเลยคอยเห็นนะมื้อนั้นน่ะ <laughs> แล้วจะได้ขายมันปีนี้
ไม่ร้ายนะ
เก้าสิบล้าน
โอ้ได้เก้าสิบล้านหอดบ่
เก้าสิบกีบ
เป็นประขามันได้เป็นประขามัน
เอาพี่น้องพังเบิ่งมือมือฮื้อครับบ่เจ็บบ่ไข้เพิ่นว่าพาเข้าป่าเฮาก็เฮิงเลยมาก็มาเจอกันจนบ่จื้อโอ้พาสุดบ่หนาวบ่ได้มันแดดสุดเนาะเฮาหันหับเฮ็ดกินย่านปิ้งเฮาโอ้เลยเลย
เออเฮาบ่ได้เฮ็ดนะเฮาลูก
โอ้โอ้โอ้ ลองไปเลยนะตกใหญ่ เลิกบ่ชวนเลิกอยู่บ่ด่ามา โอ้โตเลิกแล้วเนาะ โอ้เก่งผ่านสูตรนี่ทั้งบกทั้งหนามเนาะ
พัดซื้อของแท้แล้ว
ของแท้เลยเนาะ โอ้ อืมเดี๋ยวก่อนจะได้ลืมเลย อ๋อจะทู่
มันได้นอนแล้วเอามา
โอ้โห
มาได้กันนะ
โอ้ตัวใหญ่อยากถามเจ้าคำเดียวจะฉัน เฮิงบ่ได้พอกัน อันยามหนาวๆแต่ละคืนเนี่ยฮดบ่หรือว่ากึ่งหนึ่งอยู่
มันบ่ทิ้งบ่นิ่งแล้ว
บ่ทิ้งเลยเอาแล้ว
แม่แน่มันที่มันหนัก
หักกันก็เห็นเห็นผู้สาวสำน้อยงามๆอยากเบิ่งบ่
มันเย็น เบิ่งซื่อ้
โอ คักอะไรคนนี้เนาะ
ถามก็บ่ถาม โตมักเลยหรอกนั่นเนาะ
บ่ ขอจะถามเจ้าอีกคำเดียว
เพื่อเชื่อกระคำเนี่ย บ่แม่น
ระหว่างไปไปงานงานบอกงานบุญเนี่ย เมียก็ไปน้ำกับผู้สาวเย็นเบียร์ให้กับเมียเย็นให้เจ้าสิเอาจอกบ่ได้สมมุติว่า
เอาจองเมียพุ่นแล้วเว้ยของเมียอยู่นำเมีย
แม่นบ่
แนวมันแหละแม่นความเล่าแหละ
คือ
จะชีวิตไผจะบ่อยู่นำเมีย
บ่นะโอ้
เนาะจาน
แม่นความเล่า
ยบ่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 
แบวยอผู้สาวจะแล้วก็ถึงสันผ้า เออ
ป่าเจ้ากูเช้าเจ้าพ่อดอกเบิ่ง
คือกันนะ เสือสอนเล็บนะเว้ย
จานจะเว้าดอกแบบนั้นเนาะจานเนาะพังเอาสิว่าพัง
เสือสอนเล็บยังอันนึงไปคำเดียวคำเดียว
พังเอาสิว่าสิว่าชาวตัวเอง งัวคือข่าวก็มูดาวเนี่ยตัวเช้าตัวไหน ฮะ
ยอดยอด
บ่ บ่อีแล้วอีแล้ว บ่ ตัวเช้าตัวไหนเนี่ย หมูนี่ควายก็กินข้าวหมูผู้เราอย่างเงี้ยตัว
เอา เอาคู่ไอ้กินเขากะ
โตจักปีได้อยู่
มันคอยอยู่กลางหักบ่ได้ได้เขาเขาจับได้อย่าเขาเห็นเขาเรือมันคอยจมพอดี
มันเอานูมาเปียงนูจะหน่อย
เจ็ดลำ เพื่อบ้านนั้นพวกบริษัทชอนเพชรนั่นเจ็ดลำเขายิงหัน สามลำจมลงน้ำ
เฮ็ดได้จังไปลงทะเล
โอ้ยไปว่าจะได้เงินแล้วมาว่าเงินเงินแพงค่อยไป
เอาเขาก็บอกเนาะว่าไปทะเลเนาะ
ทะเลมันมันว่ามันว่าจริงมันว่าเขาหัวยังไม่จบมันว่าหมอหนังว่านักแล้วมันว่าเขาหัวยังไม่จบนะ มันบอกว่าทำดีๆเนี่ยมันตัวมันนะโอ้ยเพราะว่าจะดีบุรีเรามีมือผิดเนาะ
โอ้
ว่าไทยได้เดี๋ยวธรรมดา
บ้านนี้ บ่
แรงใต้สุภาพกันดู
เฮ็ดได้จังได๋ขึ้นมาบัดนี้
พระประหลัด
คอยหันคอยใส่แผนนะ
เออ
บ่แผนแล้วมันเฮิงจังมือได้
แรงใต้สุภาพกันรู้จักบาทเออภาษาใต้นะ
บ่บ่เป็น ใช่
จะว่าภาษาใต้นะได้ก็
แต่แล้วลงทะเล
ใส่แผนแบบใด
พันพลื้อบ่ยังจะว่านะ
แผนนั้นคอยว่า ควายพูดว่าเจ็บท้อง
อ่า
กินน้ำหวานได้เนาะของต้มในถั่วดำโอ้เจ็บท้องบ่ได้แล้วเฮ็ดงานบ่ได้พอก็นอน
แล้วผู้เขาจะไปมื่ออื่นมื่ออื่นครับ
นึกได้อยู่กลาง
ถึงแล้วจุดกลางเนาะ เอาเพราะว่าป้าเขาปล่อยไหวไงเนาะเนาะลงผู้เดียวก็ได้
เออของปล่อยเมียเพื่อได้เพื่อราเพื่อปล่อยเมีย
อืม ปล่อยไหว บ่พลาดเนาะ
ไอ้มองดีๆลงเปรี้ยวก็ได้ดอกฉับกิน
เออ โอ้ทีมงานเขาก็ดังไผ่สิปีงเนี่ย ซอยจุเนี่ยเนาะ
โอ้ตัวนั้นนะเว้ย ซอยจุแล้วครับ
โอ้เอาไปเลยเว้ยโอ้เรียบร้อยตัวนึง
ของเวียดแบบนึงมันทึก
บ่เรื่องของเวียด
เฮ้ย
โอ้
เช่นเขียวๆมา
เออ
แม่นตัว แน่เบิ่งรถยางมันเขียวๆอ่ะเอ้ย
เคี้ยวๆคึกเนาะ
เออ
บอลเขาอยู่ไปนอกจะนอนนะ พอดีงามพันชุดพอดีจำเลยเนาะ
ฮะ
พอดีงามเลยเนาะ
โอ้งามงามก็ต้องเบิ่งนอกแค่น่ะกู มาไปกูไปกูได้
โอ้ สุดยอดเนาะ
เอาแล้วง่ายมันไม่อยู่ง่ายนะ
อัปลัด เงินละแม่เจ้าโอ
เออ้เออยินในมอนั่น
ยตายแล้ว
เออยินในมอจอยนี่ที่จอยไง
เย็นเย็นไหมเจ้าได้ไปเย็นเลยเรื่องไหม
โอ้ยวันนี้โตแล้วยินว่าโตจับแล้วก็โตแล้วว่ามอนี่
เอาเลยคอยเย็นเขาก็เย็นหอบแล้วบ่
โตเป็นผู้ยิน
เอาบอกกี่ประเด็นนี่
เอาแล้วเว้ยมันแม่แนว
เด็ดแก้วบ่
กี่ปลาปากมาเอาคมเนาะ
มันบ่ได้ที่ปบางตัวเอา
อ๋อมันจะพุ่ง
เอาพวกมันเอา เอ๊ะ เอ๊ะแล้วก็นั่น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 อีนั่นนั่นตัวนี้มันบางทีมันงามเอาใหญ่มาแล้วมาแล้ว
เอาปลาปลาปลา นี่นี่นี่
มันยังไม่ได้กระดูก
บ่นะจะรู้นางนางทองมันเลย
นางท้องแล้วมึงนี่กระดูกมึงเห็นบ่กระดูก
เอา กินต้นเลยจังไห้เอาดิ
แต่ในช้างมัน บางน้ำมันกินบ่ได้กระดูกนะ เขาตัดออกอีกทีแต่ว่ากระดูกเขาก็
ใช้อะไรเสียโม เอาถือมาไปตีจังบาทนะ
เที่ยว
ได้ผู้หญิงมาเขาเอือบ
โอ
ให้ผู้ชาย้มาบ่เชียว
ยผู้หญิงนี่แหละ
หาผู้หญิงว่า
โอ
เที่ยว้ ผู้ชายจะกิ๊กวิ่งมาไว้เชียว
ใช่เลยยังไม่ได้เลยพาดพาเพิ่นยังไงแล้วนะเจ้าคนบริ
บ่เช้าเราเทิงมึงว่าหัน
ภาษาแล้วก็ไปเตือน
กินกัน เออคอย
ลืมไปเลยเว้ย
คอยกับบ่เอาคือกันคอยกันเลยช่วงนี้
บ่เว้ย เที่ยว กูใช้เขาเลี้ยวมองตะเกียบไปจึงแหไม่ใช่ได้นะบ่าวได้ตัวเดียวปลานิ่มนะ
เออแต่เอาพี่น้องว่าว่ากันเด้อจะได้ว่ากินเหล้ากินเบียร์บ่แม่นได้
พอจึกปลาเดียวหันอันนี้ให้ไปเลย
อะไรก็
ฮะ
เขาใส่เงินเอาเองไม่ก็คือบริษัท
เมื่อเอาไป
มันเมื่อ
หน่อย
แน่
มาแล้วลงใส่หม้อเขาไม่ใช้เอาว่าโอ้ยขี้ขาดมา
โอ้ไปเนี่ยบ่บ่ลุบเนาะ
บ่รู้
ได้หมูปลามาพี่น้องเพิ่นได้หมูปลา
บ่
สิหมูปลาแป๊บเขาซื้อน้ำเขาเนาะ
บ่ได้ซื้อได้
บางทีไป
บ่ซื้อบ่
ช้ามึงบ่
โอ้เขาให้
ฮะ
เน้นว่าพระประหลาดตอนเขาไปเจอในบันนี่ เมืองท่าปังทองนี่คอยขี้ไล่ที่สุดคอยคอยคอยว่าคอยขี้ไล่เลยพอสิฆ่าตัวตายเขาบ่ไหวคอยหน้าตาคอยมันขี้ไล่เลยมาคอยมาเห็นเจ้าขี้ไล่ก็คอยคอยจะอยู่ได้เขาบอกแล้วแล้วคอย
ไอ้
แม่นบ่แหละพี่น้องไปเนี่ยเคยกินนี่เนาะ
ไงก็พัก
ที่ลือเนาะ
เนี่ยเว้ย ที่เว้ย
จะมักว่าผมผมเขามักแล้วคอยเลย
โอ้คักเลย
นี่นี่นี่พี่น้อง
มันมียินใครครบตัว
กินกับก้อยปลา
บ่มีธรรมดาเลยพี่น้อง
เจ้าบ่ บ่เว้ย
อืม
ผักสะเดา
สะเดาบ้านเฮา
ภาษาไทยว่าผักสะเดาแม่นบ่
เออสะเดา
ไอ้วะ
นี่ก้อยปูก้อยปลาครบเลยพี่น้องเอ้ย
ยัง
ครบปลา
กูไปเชื่อมากได้จะไหนนี่แหละ
มื้อนี้อาหารเกิดไอ้พี่น้องเอ้ย
เขาชิมหาท่าน
หมูปลาก็ได้มื้อนี้หนูก็ได้หนูวายก็ได้หนูวายเพิ่นเอามานะมื้อนี้โอ้
เออกู เมื่อวานเนี่ยไปเข้าแม่นั่นเขาอ้อมเยอะหน่อยเนอะ
มื้อนี้คัก เอาละแม่จะมาเว้าเลยนั่น
เมื่อวาน
เอาเอา
มอนนี่เด้
มึงบ่ลงไผลง
เพิ่นนะโอ้ยบ่ได้แก้ฮอดเชื้อ
บักชูนมันลง ว่ามันว่าจะบักคิดกัน
มันเฮียมันแล้วนะนะมันไม่ได้สิจับก็จะจับไม่เหมือนกันจัดปัน
แน่นอนให้งวดนอนแน่ให้งวดลอง้
โอ มา
อ้าวผม
โตเอาแม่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 
จะเรียกอีกว่าอีกตา
ไว้ไว้ไว้เออลูกผู้ชายมันต้องเอาหน่อยหนึ่งเนาะ เออโธ่ เอาบ่ให้ว่ากันเนาะ ว่าบ่ให้ว่ากันเนาะ เออบ่ให้ว่ากันไหน ลูกผู้ชายก็มีน้อยหนึ่ง โอ้คาเคียงเลยบ่เนี่ย โอ้
หัวอีน่ายนะ
เบิ่งดูพี่น้องระหว่างสองคนเดี๋ยวผู้ได้หล่อกัน
คอยคอยคอยรอ
ก็สิสู้พันเตืองยากกันเบิ่ง
คอยบ่ชูคอย เราไม่มีผู้เลี้ยวได้ เราพอโวกเลี้ยว
โล
นี่พี่น้องชุดยอดความหล่อโอ้
เราได้หูเลี้ยวคอยได้สามหูชาวนะ
ใช้เดียวเนี่ย
แกว่าที่ว่าเขาเนี่ยมี
โอ้บ่เบิ้งแขวบ่เบิ้ง
โอ้ยังเหลือหกเหลี่ยมเลยโอ
มันไม่ใช่บ้านน้ำแขวจะบ่มีตัว
้
อยู่ก็มาแต่พุทธภาพ
ไหนจะเบ้าเนาะ
เอาบัดนี้สิซอยจุน้ำแล้วก็
นี่ว่านั้น มีสัญญาณเว้ย
ปิ้งน้ำแน่จะหน่อยนี่เนาะได้ได้เจ้าสูตรเจ้าเฮ็ดได้กะวะ
มาไหม มาเติมมา
เออปิ้งก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิ้งเนาะ
ปิ้งแล้วกิน
เดี๋ยว
ช่วงนี้กินดิบบ่ได้เนาะ
บ่ได้ย่อมย่อม
น่าถึงแล้วถึงแล้ว
จะไปไปมึงลาบนี่เดี๋ยว
เอา
พักไปต้ม
เออคอยต้นสิ
พักไปต้ม
เออ เอาอย่าว่าสัตว์ว่าซีเด้อ
พักกระเด้ามันต้องต้มนะบ่
อย่าว่าน้องนุ่งเฮิงบ่ได้
บ่
เออ
โตเอาบ่ฮีต้ม
เฮิงบ่ได้มา อาปากอาปาก
เอาบ่ได้นะ
โอ้บ่นะเอาแล้วเป็นห่วงเลยไหนเฮิงบ่ได้เจอกัน
เอา
อ่าอ๋อ โต โม่พี่น้อง นี่มันติพี่น้องเอ้ย เอาเฮาบ่ได้เข้าป่ากันมาสังสรรค์กันเนาะดนๆเจอกันทีนึงเอาพี่น้องผู้ใดอยากมายามพี่น้องหรือว่ายามหมู่คู่ก็
อ๋อเขาจะมาทำจะมาเขากินลูก
ให้มาตอนจังแข็งแห้งเนาะ
อ้าว
แม่นบ่ให้อยากมายามกันมาตอนแข็งแห้งเนาะ
โอ้ย
มาใจขาดบ่มาก็ได้
หายใจบ่ได้เลยสิ
ว่า
ตอนเจ็บตอนโซ่บ่
มาจังได๋
มานั่งนี่ตัวไปใช้
มาก็ได้กันมามาตอนนี้
ไปสิหาแนวปิ่งหัว
ละ
เออ
มันเด้
นี่เลยเร็วเลย
เออ
ฮะ
พี่น้อง
นั่งมึงเนาะ
มันลาบมันเลยนะบ่ฮู้นำเพิ่น
เอาเลยคอยเอาบ่ได้แต่
นี่ก็ได้พลาดกันนี่ก็ได้
มาจุนจุน
มาเลยพาดชนก็เมื่อถ่ายเครื่องแต่งความรอ
จุน
ผู้สาวใช่ไหมได้ชนจะหน่อย
เอาใช้
ผู้สาวนี่เด้ยื่นโท
เอาทาน
เออ มักอยู่บ่
เพิ่นโทรมาของเพิ่นเนาะหมอนี่
ห่วยป้าจะต้องหนามต้นความไหนก็ต้องเอาขึ้นเลย
เออ ป้าจะต้องหนามเรื่องป้ามันได้ดอกแต่เรื่องตัวนี้ฮัน
เออ เอาดูดูพันชน
เพื่อนไผกับเพื่อนมัน
ลองมาดู
เอาตัวไปตัวมันแหละเนี่ยหาตัวลมเลยแล้วก็มันมาเกี่ยวเน่าเลย
เอาพี่น้องช่วงนี้เฮา กินดิบบ่ได้ปานใด
กินชุบบ่ตัว
อืม
เนี่ยนะมัน
อืม
มาตัวแม่ตัวเผาบ่ตัวแม่ฮะ
สุดยอดเนาะ โอ้ครับขนาดยังไงมื้ออื่นนี่แผนการเฮาเขาบ่เจ็บบ่ไข้เอาแล้วเนาะเนาะ
มา
เออโอละเนาะนั้นอืม
เออ เพิ่นนี่ยังปรึกษาก่อนเพิ่นนี่คือคักๆก่อนเด้อ
เออตอนนั้นเราก็บอกป้าดอกแต่ว่า
อืม เออเออเจ้า
เขาปรึกษาเขาก่อนแล้วเขาว่าโอ้ยจะไปนั่นไปนั่นไปเลยมันก็
เฮ็ดเกลือเพิ่นนี่จะโคตรใหญ่
อืมปรึกษากันก่อน อืมโอ้ใหญ่ได้จะคนใหญ่ได้นะ
ใหญ่เออ
โอ้หลังแล้ว
เออ สุดยอดนะ
เอาแล้วบุญ
ว่า ว่าคนเฮาอยู่กับมืออยู่ยอดยังจะเว้านะยังเอ็นสุดใส่สุดบ่จะเว้านะ
ใช้ชุดได้เลยเราอยู่นี่
ไปเราอยู่
อยู่น้ำชัยอยู่น้ำชัย
เผาได้บ่ เผาได้บ่เออ
ตู้กับแป้งได้ครับไม่ไม่ใช่เชิญไม่ใช่แป้งอยู่นี่
มันไม่ใช่ชุดก็แล้ว
เหม็นมันเหม็นก็จะยามาหัวใจเอาหนันแล้ว เดี๋ยวจะเอาแป้งโผล่ไปจังแล้ว ไม่มียามันพอชกข้าววิทย์อะไรกันลิ้น
เออโอ้ย
เราไว้วัวกระดาษ
ขนาดเนาะ
เฮ้ยบนตีนะ
อันนี้
บ่ ว่าเท่าๆกับเจ้าแต่ละคืนยามหนาวๆนอนก็เคยดมบ่แก้มเมียบ่
บ่บ่ผม
ปากได้จูบบ่ปากอ่ะ
บ่จุบนะ
ตะกี้ได้
ยังจำใหม่ๆเว้ยมันยังว่ายังเช่าแล้ว
จูบบ่ ฮักนอนคุมือยังนอนนำกันบ่เลยจังได
น้องก็ยกไปใช่แล้วน้องเป็นน้ำมันแล้ว
หัว
ดมบ่สูนเคยสูนอยู่บ่
ให้แล้ว
อ้าว
จกกินกันสิ
สนานใหม่
บ่พาประหลาดว่าสูนเขาอยู่บ่
หมอนี่คือบ่ให้แหละมัน
เออให้แล้วจังหน่อยสิให้อีกนี่
คอยเว้นเจ้าให้ละให้มันก่อน
เออคอยให้แล้ว
สูตรสไตล์เจ้าอัน
เจ้าเจ้าไปดิ
มิแต่ดูด อันตรายเลยชูซี่นะจนได้แหละ
อะไร เอาที่ไหน
โอ้หมอนี่จะมันมีเลยเว้ย
นี่ เพิ่งอันนี้ อันตรายเลยเนี่ย เขาบ่หายกันดุดชูซี่
อันนั้นหมออันนั้นเลยเว้ย
เขา
เวิร์น
อะไร
เวิร์น เราขอขอโทษมันยังไงจะมาหาป่าหาหมอก้อยเจียวขี้โอ้ยยังไม่แช่ เรามีหาเบนว้ายเราไม่
พระประหลาด พระประหลาด
เอ้ย
พระประหลาด
เอ้ย
มาพี่นะโอ้
เอา
บ่นะของเงื่อนหมู่ไผจะไป
ยจับกันนะ
ไม่ได้กินเลย
กิน
พระประหลาด
บ่บ่ บ่รับของต่อจากคนอื่น
พระประหลาดพระประหลาด พระประหลาด
เออ
เอาแล้วห้องนะ
ถามลูกเช้าเพิ่นมันไปใช่ว่าพอเจ้า ออกหน้าไปกับผมแหกทาง
จากน้องไป
ไปนั่งมือแน่ไปย่างว่าบ่ได้ดอกเขาว่า
เพียงสองสามวัน
เออ ได้
เมื่อห่างจอมควันฝันเห็นทุกคืน
อืม
ตัวอะไรผู้ใดมักก็กินกับเขา
เฮ้ยมันจะได้ไหมเนาะ
เออ ใส่น้ำปลาลงมาเนาะ
คุณยายกินอยู่นอกว่ามัน
เป็นขึ้นมาเลย
ขักพระเจ้าเว้ย
กินมันเรื่อง
พอพอ พอดีงามพอดีงามเออ
คุณยายกิน
อ๋อตัว อ๋อ ตัวและของกินกับผมมักเนาะ
แน่มันได้กันแนวนี้มันมักอยู่แล้ว
โอ้เปลี่ยนหัวมาเลยเนาะ
อีกว่ามาสีสุกเลยละ
อ๋อตัว
เออขย่อมาในนี้มันมักอยู่แล้วปีไงได้
อื มสุดยอด
เนาะ
อ๋อโตเนาะนี่ ผักสะเดาเขาเนาะ
เออ
เขาสุดใจเลยเนี่ย โอ้บ่คมบ่เพิ่นว่าเนี่ย ผักกระเดาหวาน
เลยก็ปล่อยความแซ่บ
แม่นบ่ว่าผักกระเดาหวานนี่บ่ เขาว่ากินขมได้แต่เขาว่า มันดีเลยดีต่อสุขภาพได้กินได้เลย
หมูหายหวานไปไหน
อันนี้ไร
ไข่ไม่เรียก
โอ้เบิ่งคั่น
เมื่อวานก็ไปขึ้น
มันลายอยู่กินนี่ก็ได้เนาะมันลายเนาะ
อืม
ซูน
อืมได้
จะได้แต่เนาะ
เรื่องมันหลายเลย
คันกินขมได้ชุดยอดได้พันวันเขาได้
อันนี้แหละ
ลองเบิ่งนะ อืออืม
อันนี้นะ เออ หวานเด้ ผักกระหวานก็หอมแต่เขากินนะเป็นยานะ
ขมขม อืม โอ้ทมมาเสื้อนอนกินนี่เนาะ
อืม
ที่เลือกกะเลยนี่แหละความสุขของว่าป่ามา
นอนกินป่า
ต เสือนอนกินพี่น้องเอ้ยมา ความสุข
เยี่ยมมือเดือดร้อน
ง่วง อ้าตัวเปียกนะมาจากเรื่องเนาะ อืมเออเนาะ
โอ้มันขนาดได้เรือง
ดำๆนั่นนี่ก็แซ่บ
นี่ ขันตำ
คือว่านะมันก็มีอยู่ได้ประกาศ
เนาะกับตำหมักถั่วค่ะได้ตำหมักถั่วเนี่ย
นะ เออปิ้งปลาใหม่
กระชากนะแปลว่ามันไทย
เออพระประหลาดลุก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 เลยเนี่ย ลุกนะ ลุกชุกแล้วเลยลุกเลยเอา มามา
คิดหอดในหอย
ป๋อ
ถ้าขวดดิ
หืม
ใช่บ่
ข้าวคั่วใส่แล้ว
โอ้ยมาได้ไหมล่ะมาได้ไหม
โอ้ ย่ออะไรเว้ย อืม
แล้วเลยได้นี่
ใส่เลยข้าวคั่วเว้ย
ยังยังยัง เออได้มาเลย
ใส่ใส่ บ่ยากดอกเพิ่นนี่สีมือเฮาตะวิดเฮาอยากเฮ็ดอยู่เพิ่นว่าเฮ้ยเจ้าเฮ็ดบ่แซ่บก็เลยเจ้าเฮ็ดเนาะโอ้คักเพิ่นน่ะเอ้า มื้อนี้อาหารเกิดมื้อนี้เนาะ บ่จำบ่แจ่วจำยังบ่ได้เอาฮอดสิเอาแน่สิมันน่ะ
ชุดนะ
โอ้ สุกกินดิบบ่ได้ช่วงนี้เอ้ย
หามือนะ
โอ้ ผักได้สำลัดเลย
โอ้ กินนิดนิดนิดเลย
อืม
เนี่ย อย่าแต่ลมปลิวไปแล้ว
คุยคุยคุยผมละ
ดีดี แบบเนาะ
เอาไปน้องจะน้อย พอกินเขาแล้ว เพราะว่าเอาเสือมาตอนพันทุนพันประหลาดแต่เพิ่นบ่ทันฮู้หรอกสิบอกเพิ่นเขามาไล่อยู่ นั่นๆเอามา นี่แต่เสืองามๆนะน้อง แต่เพิ่นบ่ทันฮู้ดอกเต็มกระเป๋าเลยได้
เอา
เออเพิ่นบ่ทันฮู้
อ่าเดี๋ยว
เพิ่นกินเขาแล้วจังที่อัน เพิ่นลองเบิ่งแต่เพิ่นบ่ฮู้ดอกมันเสืองามๆมาโอ้ยมันตีเลย อันไหนคักบ่ ครับ อ้อ เอาเลยคักๆเลยอย่าพาบอกเราเด้อ อย่าพาบอกเรา ผมพี่น้องไม่เสือนอกกันหนาวครบเด้ มักก็ใส่เลยแล้วเลย งามได้ ของแท้ได้เดี๋ยวนี้ พันปลากับพันศูนย์บ่ทันฮู้ พี่น้องสิบอกเพิ่นก็สิดีใจพี่น้องเอ้ยว่ามันหน้าหนาวแหละเนาะช่วงนี้เนาะ โอ้เอามือคุยพอดีเลยเจ้า
สวัสดี
พอดี ครับผมบอกอย่าบอกอย่าบอกพันศูนย์เด้อเดี๋ยวอยู่จำเด้อ
ลงสองมือ
เอาจำเลยครับเรียกเลยลองเบิ่งลองเบิ่งอ๋อตัวกินได้เนี่ย
อาจารย์นะ
ป้าให้จำบ่เนี่ย
คือครับ จำ กับคู่ ชิมด้วยดิ
พวกไหน
ลองเบิ่ง
โอ้สิได้คุย
ถ้าไปทางไหน
แบบคุยแล้วนั่น
ผักอะไรพี่น้อง
น้อยไปลงไงไปลากเอา
ใจเด้อ
เนี่ย
เปียกน้ำแน่เปียกน้ำแน่โอ้ไปโท
สบายดีสบายดีพี่น้อง โทรหานางหมึกอีกเลย
เบอร์ อืมจะลองมึงน้อง เอาตามกะลาอยู่พี่น้องเอ้ยว่ากันเด้อ
เอาจังไดดีเนาะ เด้อเขา
อืมว่ากัน บ่กินเพิ่นเพิ่นให้กินเห็นไหมสั่งทำใหญ่ๆอยู่นะ
คำตาตีคำตาตี
ปฏิ
อืม
ขี่คือขี่แล้วพี่ยับปะนี่ เนาะ
ที่เอาเสือให้เพิ่นเลยพี่น้องนี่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 
เสือเพื่อนไปหา
ไปไปเออล้างมือคักๆจับจับเสือใหม่ต้องล้างมือคักๆได้ชัดเจนเอาได้บ่ธรรมดาได้ล้างมือดีๆเออ
งานนะ แจกคนตายแล้วคนตายไปแจกกันยัง
เนาะ แม่นแล้วเนาะ ตอนยังเป็นยังมาหายเนาะ
เอามาให้ดีว่าเอามาแจก
แจกตัวตายแล้วหมูหายก็ยาได้หมูหายตัวตายเออเกินเกินยัง
แจกว่ะ อยาก
ไปไปเบิ่งเสือกันได้งามอยู่
ไปเออ
โอ้หลายตัวบ่
เออก็ไล่แล้วเป็นผู้บางใหญ่เออ
เออกันลุกก่อนเออน้ำใจได้เฮาก็เงินค้ำบ่มีเนาะ
เออ
ไปยัง ตัวยางต้องทางเนาะ
เออเงินคำบ่มีจะทำใจ
เออเงินค้ำบ่มี
ฮะแก้มทาเด้อ
อืม
โอ้
เลือกตัวไหนถือเก่าไปไป
มองนี่ใส่แต่ว่ามองนี่เสียเมื่อใส่เสื้อด้วย
โอ้ยอย่าวนมองนะ เออ
ซื้อไม้ซื้อไม้เด้อให้เด้อมองเด้อ
เขาเขาเขาประจำนี่เลยมองกันเนี่ย
บ่ บ่บ่ซื้อไม้
เขาประจำนี่เลย
ร้านนุ่งออกให้ออกชวนนี่
อืมโอ้ เบิ่งก่อนอารมณ์คักโอ้เพิ่นก็
หากินหาอยาก
โอ้โอ้โอ้ อ่าโธ่
มา มาจากใช้
ได้บ่
มา
เท่มา
เอ อสิเฮ็ดได้บ่แหละ
เอา
เอา
เออเฮ้ยเอาขี้ขัดเอาออกเอาเขาขึ้น
เอา
บาตัว
ฮะ โอ้มาลายเธอเว้ย
บาห้วย อะไรต่อ
อ่าเอามาลายดิ
เอา เด้เจ้าเอาแม่นี่
โอ้ยบ่รอดดอก
โอ้อันนี้ก็มีโอ้เขาผู้หญิงก็มีเนาะ นี่พระประหัต
โอ้ยมันลาน
นี่นี่ อายะเจ้า
เอาแม่เออ
เออ
เอาเอาไว้ถืออายะเจ้าเลยเจ้าเลยครับเลยดมมึงเนาะ
เออถือไว้ยาเจ้าเออ
โอ้ยบ่ลง ของมิ้น
เออ
ของมิ้นแน่เลย
เอาดูเอา
เอา
ใครมีตัวไหนเหลือเอาไป
เฮาถ้าพัดศูนย์นี่เฮาอ่ะนี่คือสิเหมาะพัดศูนย์นี่คือสิมักพัดศูนย์ลองดูหน่อย
เบิ้ง
ลองดู
บ่ครับโอ้ตัวนี้
ใช่ไหมดูใช่ไหมดูบางหนึ่งดิจังหวะได้จะใช่อ่ะ
เรื่องเลยรอ
โอ้ยำหนาวดิถึงใจเลยเอาเลยเลยโอ้ ใส่ดีๆที่เลยบางหนึ่งนะ
เลย
เท่เรียกดิขอจนลืม เท่นี่เลย โอ้ โห สุดยอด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 เออ
ยิ่งกาแล้วนะมันอุ่น อุ่มหากินหาอยากเอาโลโลโลมันนาอุ่มมากิน
เอาเอาเอา
ไปดงไปดอนเขาหนุ่งไปหากินมันอุ่นไหน
เนี่ย อืมตัวไหนถึงใจก็เอาตัวไหนมาถึงใจก็
แล้วก็นุ่งให้ลูกให้เมียติ
ตัวไหนมาถึงใจก็
เออยัง
ใส่ขึ้น
เรื่องเรื่อง
ชนชน ทำไมเท่เลยเนาะเอาจนเอาจน
โอ้
เท่เลยได้
ไปใส่บอลตัวนี้เข้าโบ๊ะ
เฮ้ย
ฮะ
เลย
คักแต่ว่า
ไป เออโอละนอเนาะ
เออ
เอาโอละนอไปเสียเมีย
เอาถึงใจก็
ใหญ่เลยเหรอเสือ
หักทงกระเป๋ามาใส่ อืม ตัวไหนจะเอาก็เออเออเอาทหารไอ้นั่นเออ
เอาแยกออก
ตัวตัวไหนจะเอาเออแยกออกเอาเลือก
เลือกเอา
เลือกได้เลือกได้
เดี๋ยวงามเด้อมาฝากลูกฝากหลานเด้อ
อืม เอาพี่น้องเพิ่นก็ดีใจยิ้มเป้ยเกลือว่าแล้ว ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้
เออ
ทางแสดงลาวเวียดนามที่มีน้ำใจผากมาให้เงินค้ำหนูมีดอกเนาะ
เออ อย่าเลยตัวนี้แหละดีกว่าอีกมันอุ่นเด้
เออ เออขอบ ขอบขอบใจเพิ่นตี้เพิ่นอยู่ดีไหมฮะ
เออขอบใจเออ
เออ
อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยเออ
เออ เอาประหลาด ขอบใจเพิ่นตี้ขอบใจเพิ่นตี้
ขอบใจ ให้ลำให้ด้วยเอามาขอบใจ
ขออนุญาตเบิ่งแควบัดนึง
โอ้ยบ่เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งบ่ได้
ฮะ ป่าที่เอาแท้บ่วอม หมวกเอาแท้บ่
มันมันเลิง
เออยามหนาวถึงแล้ว
เออ
นะใช้ได้แล้ว
นี่
เอามาเลยเอานะเออ
เขาโบ๊ะเลยแต่เนาะ
เอาบ่
เออ
เขาโบ๊ะ
เออแต่
เลือกแล้ว
เอาโซนเลือกตัวได้เอาก็เลือกคักๆเออตัวได้
เอ้าไม่แต่
เออ
เลือกเป็นจะเอาแล
ใช้ไว้ขอ้งเล็กหน่อยของผู้หญิงผู้หญิง
วเลือกฮะ
เอาจากไหนแต่ของผู้หญิงนะ
นี่ชนชน ขันยาวนะ
อืม อืม
โตมาเลยใส่ยามกลับ
มอเลยใช้ยามกลับโอ้แมนแมน
พอเฮาจะนุ่งแต่ไปปู้ดอกบ่แม่ดอก
บัว แม่บัง
เอาให้ไม่ห้อยเนื้อเนี่ยกลางเรียนเนี่ยเนี่ย
อ่า
นุ่งไปปู้ดอกฮะ
เจ้าลืมเล่ารถเนี่ย
ได้แท้
เอาเช้ากันหนาวมาหายแม่เฮาแล้ว
เออ เออเออเอามาเลยมาเลยบอกเราเนี่ย มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยพัดชนโตนี่คือเขาเขาเลือกให้เนี่ย
ใช่
เอาลองมาดูซาเฮาซาเฮาดอก โตหรือว่าน้อยหรือใหญ่พอดีเขา
โอ้
สุดยอดได้สุด
โอ้อาเห็นหัวหน้าเพิ่น้
โอ หาดมาแล้ว
โอ้บ่ได้ดอกเฮา
พาทางเรา ฮะ บ้าชิบได้เลย
ฮะ ยังกินนั่นผาคือว่าบ่เติม
อืม เอาเลยนะครับประหลาด
โอ้ยบ้าง
เอาเมื่อไหร่ลูกไอ้เมีย
สูบสูบสูบกิน
เออเออเอาเมื่อไหร่
บวมบ่บวมบ่บวมบ่
เออ
เดี๋ยวผมว่ามันระยะนะ
โดน
เออ
เออยะบวมเนาะ
อ๋อ เราจะหาไปด้วยมันพอนั่นแหละ
ดังแม่เลย
แต่แต่ละแต่ละแต่ละ
โอ้นี่นี่
นี่นะนี่
นี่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 
กล้ามนี่นี่
มันใหญ่พอมันใหญ่พอ
กองบัญชาการ
อ้าว
ไม่เอาไปหน่อยมันเป็นแค่โตเชื่อใหญ่เนาะ
ปกสเมือง ไกรชอนพรหมวิหารโอ้ยดู
นี่เด้อนี่
มันกระโกน
ลูกเจ้าเองมันมักเนี่ย
วอมล็อกอะไรเนี่ย
ตามใจ
เดี๋ยวจะเอาเรื่อง
เดี๋ยวเราตัวไหนได้เอาโลดเอา
แล้วแล้ว
เอา
นะโมตัสสะแม่เนี่ย
เรื่องเองเรื่องเอง
ตัวหูบ่
อ่า
แล้วแล้วแล้ว
ตัวถึกใจโอ
ของผู้หญิงอีกอะไรกัน
้ดีใจอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะกันเนาะ
ดีใจดีใจ
นี่
โอ้สองเมืองที่นบกันเลย
ขาส่งขายาวแหละนี่
เออขอบใจเพิ่นบูอยู่ทางเวียดนามบุญ
พี่น้องก็ได้
อ่าขอบใจหลาย
นี่นะ
ให้เพิ่นอยู่ถึกเลข
ๆหาชื่อเลยแล้วหกโต
บุญ
เออ
เอ
แม่ตัวนั้นแล้ว
อตัวสุดใจเนาะ
เออเมื่อ
เอาแกมึงรู้เสือตัวเดียวจะชบมึงคือชิรอ
มันใหญ่เลย
เออ
ฮะ
ผมไปลงกันแล้วไงครับ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่จะแกดู จะชบใส่คอยอยากเบิ่งความรอเจ้านะ
เออ ผมอยู่เนาะอย่าเอ้ยให้กลัวเนาะ
แกเอาก่อนแกเอาก่อน
มันมาใช้
อัน
อัน
ผมช่วย
ท้องเบ่งบ่ายขาดแล้วเนาะ
แต่ซับโตร้อยแล้วครับ
ใช้ชงเลย
เจ้ายืนยืนยืนมึงตียืนมึงหุ่นเจ้ามันก็ได้ เออ เออซบไปเลย
อาเช้าแกบอง
ไปป่าแล้วหั่นแต่ว่าสินุ่งไปบุญมาชิ้นผมนุ่งได้
มึงงูใช้ได้
ได้ต่อ
โอ้ ขอบใจเพิ่นที่ให้
โอ้ ง่ายได้บ่
กำลังใจ
เครื่องของคนบ่ทันนุ่งเออ
น้ำใจเพิ่นเออ บ่ให้เจ็บบ่ให้จนลำลำรวย
เออ
โอ้
ๆเออ
หาถึงเลขหกโล
คือเลขหกโตเจ็ดโต
ป้าตัวสมารอแท้เลย ตายเท่นี่ดอ
มันแบบคือคนขอท่า
โอ้ยบ่ละเท่
จอลงใช้ดอกแบบ
มาหลายแต่ก็
เออตัวเท่นี่ละ
มีแต่ของผู้หญิงแล้วนะเชื่อครับ
อืม อืม
หมอขอให้เขาเฮงข่าว
อ๋อง่วงเว้ยเดี๋ยว
ป้าตัว
ดมเลยเดี๋ยว มึงดมเสียเดี๋ยว
เออ
ไอ้เรื่องว่าหนาเปิดฟังกินเดียว
ไป
ไป โอ้แล้วเนาะ โอ้แล้วเนาะแต่ว่า นุ่งเลยนะ
เด้ลงเลย
ลงเด้อ
เออคือตัวนี้มีธงเออ
เอาเลย
เออมันมีธงได้คือเขาจะใช้ยังกระไร
อืม
เพราะคันใส่โทรศัพท์ใส่สะทุงสูงกูเด้ออย่าไปใส่จะมันเมา
พี่น้องเอ้ยสวัสดี บังนู้นเดี๋ยว โอ้ บังนู้นวันหนึ่งนะโอ้ยมาเทเป็นปกติแท้ดิมาจนลืม
พี่นะ
มาเรียกรู้วันหนึ่งมาปลาเรียกรู้ น้อง
ปลาเชื่อมัดนะ
โอ้ยคุณหมอพระประหลัด
เป้ามัน
นี่ สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องแม้นมือทองจะให้เจ้าแต่ง
มาลุงแหนมเนาะ
ไม่
เข้าใจ
เพราะว่าแม่มันมันมันลูกมันแม่มันกดก้มกินนั่น
กินนะแม่น
ก้มกินมัน
เดี๋ยวเรารอบซองเลยป่ะเนี่ย
กินอีก
ลูกมันเลยขึ้นขึ้น
อย่างเงี้ยตา
ได้ก็เอาได้ตอนหมูแผ่เนาะ เออ
เนาะ
แล้วมันตรี
ของมันมิ่งก็ยังอยากหากับป้านะน้องเอาไหนมาจนนี้จะมาบ่ได้
เงินอีกเยอะว่ะตี
ชัวเขาบ่ชัว ชัวแนวนี้
ยิงยิงแค่ไว้ก็เพิ่งแน่
ไม่เมียผู้คนก็บ่ได้ลูกเนาะ
เออ
แค่ตัวเฮ็ดบ่เป็นชัว
ที่ว่าที่มันทำหลายคน
เขาจะถามเจ้าให้เจ้าเลือกเอาเดี๋ยวนี้
ฮะ
แต่ว่าก็จะมาเสีย
สามสิบเสียนเข่าเล็บสามสิบโตเห็บและเข่าหูสามสิบโตหนูกินเขาในเหล่าสามสิบผู้เฒ่านั่งเผากินแห้งจะสิเอาตัวไหนให้เลือกเอาอันหนึ่ง เลือกเอา
เอาผู้สาวเอาผู้สาวดีกว่าแล้วฮะ
เอาตัวไหนก็อย่า
ฮะ
ผู้สาวมันเจ็บเขียนมันเจ็บเอาคนเฒ่าดีกว่า
จะสิเลี้ยงไว้ว่าผู้เฒ่าผู้เดียวยังจะตายเลยอันนี้
ผู้เฒ่าชาวชิบคน
สามสิบคน
เจ็บที่คนเออ
แต่ผู้เดียว
อันนี้จะ
มันก็ตาย
ยังจมนะเจ้ามือหนึ่งก็
ฮะ
มันก็ตาย
เจ้าเดียวก็จม
ไอ้ก็ตายมาแทนเอามาแทนเอามาแทนเลยเลยแทนเลย
จะเชียนนี่จะนั่งได้บ่นั่งได้ก็เจ็บ
เอ้า โอ
นั่งได้ก็บ่ได้
้ โอ้นั่นไหน
เออนะเทปเขาวูก็บ่รอด
เอาบ่ได้จอย
อันนั้นเด้ ระหว่างอันงัวกะแฮควายกะแฮจะสิใหญ่ตัวใดเอ้าจะสิจุงตัวใด
โอ้จุงว่ะ
งัวกะแฮจนเขาไก่ปัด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 เขาเขาไก่จะบ่ได้ฮะ
แห่ยามัน ขวดตายได้ขวด ตายบ่ขวดโอ้ยยอมรับ
งัวกะแฮเลย
แห่ก็จำมาจำงัวใครขวมันเขามันบ่แรงบ่ไหลมันบ่ขว
เอ อ
หมอขวดไปผ่านปวดท้องเจ้าตายโลด
โอ้เขาว่างัวแฮกับควายแฮนี่คอยสิบ่ใหญ่จักอันนะข่อยนะ ก็ย่านแม่นบ่แหละ
เอามาเอาเนาะ
พ่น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  มีนายพรานมาเพิ่มเองมามา
ไปบ่ไปสองพอไปบ่
มาเงิน
เฮ็ดได้บ่เลย
นี่
ดาวเรื่องสุกุนะมาเงิน
ได้ได้บ่เว้านะบ่เว้าใกล้เนาะ
นี่ มามาดู โอ
เอาบรรยายชุดบรรยาย
้
เหลืออีกห้าสิบ
มา จะบอก
ไก่
ไปถืออีกเลย
เกี่ยวอ่ะ
ยังเลือกไข่เลย
สี่สิบไปไปอีกเหลือแต่สามสิบกว่าเดียวดิ
ไข่ป้าเลยนะ ไข่เนี่ย
เอาเอาซื้อเอากินก็ได้แต่ว่ามันไม่มันยังได้พี่ตัวนี้ที่เกียรติ
เว้ย สิเอายังเขาเอาเงินมาแล้วหลายกว่า
เอาเงิน มาตัวนี้ตัวบ่ได้เลยเหมือนงับงับงับเมียโตแท้ๆนะจะมาไป
หวังเลือดแจง
ใช่เมียอะไรก็เป็นหนุ่มบ่แพ้เขา
โอ้หล่อเนาะ ใส่ตัวนี้
อันจะรถ
หารู้จอหา
ในประเทศลาว
เฮ็ดเฮ็ดไปได้